เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับช่อง Smoothies Promphorn วันนี้ผมก็จะมาเล่นนี่ ปลาฉลามอะไรไม่รู้ กดไปก่อน เจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพชรนะครับผมมันลดราคาอยู่ ซึ่งให้ทุกคนไปซื้อเลย นะครับผมซึ่ง ผมไปขออนุญาตแม่มาครับ ผมก็ได้ตัวนี้มา แต่ว่าด้วยความแต่ว่าผมจะไม่ได้เงินค่าประมาณสามวัน โอ้โห โอ พี เกิน โอ พี สำหรับผมนะ เนื่องจากผมไม่ได้ค่าขนมอุ้ยคุณลุงแซนต้าทำไมคุณมาขี่รถ โอ้แล้วผมก็เฮ้ย เฮ้ย เดินมาบุกได้ด้วย มันเจ้าตัวนี้มันเดินบุกได้แล้วก็ ไอ้ชาร์กซินล่า นี่หางจุดตุดหนีทำไมโอ้โห หนีไปได้ละ เจอนกหางเบิร์ <laughs> เหมือนตัวนี้มันจะทำลายได้ กินกินทุกอย่างที่ขวางขวางหน้า โอ้โหกิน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  กินเฮ้ย นี่ผมสามารถสัมผัสได้ว่า สิ่งที่อยู่ข้างผมเมื่อกี้มันมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ผมไม่สามารถกินได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอาละวาดในนี้ ไปไป ไปเลยเข้าไปอาละวาด แล้วผมก็มี skill นี้ด้วยครับ เป็นท่าการ ดูดนะครับผมดูดแบบนี้ คล้ายๆอารมณ์เหมือนหลุมดำ ดำดูดสิ่งมีชีวิต โอ้ โอ้โห แจ๋วเลยมีทุ่นระเบิดน้ำแข็ง อืม เจ้าตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผมก็ ราคา สมน้ำสมเนื้อ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมต้อง ขึ้นไปวะมันแบบ โอ้โห บัง เอ้ย ผมไม่ได้บูทใช่ไหมเนี่ย แล้วคือตังผมก็ไม่ได้มีเยอะด้วยนะเพราะว่า เพิ่งมาเล่นช่วงเริ่มต้น <laughs> อยากให้ไอ้เจ้าตัวนี้มันบินได้อือกินคุณลุงแซนต้า อือกินกิน กิน เออ ข้ามไม่ได้ มีลูกกวาดว้าว มีดาวมีน่องไก่ มีไก่อบ ปลาฉลามกินไก่นะครับเพิ่งรู้ กิน เฮ้ย ไอพวกนี้โอ้ยแบตก็เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ต้องรีบรีวิวละอืออือเพนกวิน แล้วนะ ฉันจะทำร้ายกินบอลลูน โอ้โห เจอปัญหานี้อีกแล้วเหรอ เอ๊ะ เหมือนจะมีบางส่วนนะที่เราทำลายได้ skill มาละ Black Hole ต่อ อือดูดดูดอุ้ยดูดทุ่นระเบิด เอ้ยอือ กิน อืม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  เฮ้ยช่วงโกลัชนะครับผมเจ้าหมอนี่มันจะแบบ พลังในการแบบอะไรวะเนี่ย ปล่อยกระแสอะไรสักอย่างหนึ่งมา อือฮึ เอ๊ะทุ่นระเบิด ระเบิดน้ำแข็ง ทำอะไรไม่ได้หรอก ตังก็ประมาณหนึ่งหมื่นบาทนะครับ กิน <laughs> ติดอะไรเนี่ยนี่เรามาประจนภัยใน กินมั่วซั่ว มั่วชั่วจริงๆเอ๊ะเหมือนเราจะเจอแต่ปลาฉลาม เหมือนเราไม่ค่อยเจอปลาฉลามเลย เจอแค่ แทบจะไม่เจอ พังหน่อย กินนะครับผมเดี๋ยวผมจะกินนี่นี่นี่กินหมดกินปลาเอ้ย เจอปลาฉลาม ครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไป โอเคครับกินกิน ตอนนี้ก็เริ่มไม่ไหวแล้วขอใช้แบ็คโฮเลยแล้วกัน ดูทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในปาก อุ้ย อือทำลาย เอ๊ะ
ผมว่าได้เห็นเขาเปิดญี่ปุ่น
เจอปลาฉลามน้ำแข็งด้วย กิน อือ อือกระโดดขึ้นมาเหนือ กับ คุณลุงเซน ตื้อดูมึงงับไป เอ้ยติด หืม เออ แผ่นน้ำแข็ง นะเราอยากออกจากมิตินี้แล้ว ต้องตายก่อนใช่ไหม โอ้โห อืมอืม อืมอืม อืม ต้องเล่นให้ได้เลเวลเยอะๆคะแนนประมาณอะไรเนี่ย หนึ่งล้าน เจ็ดแสนแต้มอืม เยอะเอาเราเอาเราเรื่องเรื่อง เยอะเอาเราเรื่อง อืม อืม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  อืมอืม อืม ติด เหมือนเรามาถึง ทางตันแล้วโอ้โห เจอซากตัวอะไรด้วย หรืออะไรน่ะ
น้ำปันเอาปากกามาให้พ่อหน่อยลูกอยู่ตรงนั้นคือมัน